เปิดเพลงจาก YouTube Spotify JOOX ผิดลิขสิทธิ์หรือเปล่าคำตอบคือผิดครับ ถ้าเราละเมิดลิขสิทธิ์หรือเปิดเพลงที่มีลิขสิทธิ์อยู่ เราจะโดนอะไรบ้าง กรณีเปิดเพลงในร้านอาหารร้านกาแฟ โดยไม่ได้รับอนุญาต อาจจะต้องระวังโทษปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 100,000 บาท ถ้ามีการทำเพื่อการค้าจะมีโทษจำคุกตั้งแต่ 3 เดือนจนถึง 2 ปี หรือปรับตั้งแต่ 50,000 ถึง 400,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แต่ถ้าเราไม่ได้แค่เปิดนะครับ แต่เราดันมีไปร้องด้วย เช่นให้นักดนตรีไปร้องเป็นคาราโอเกะอะไรแบบเนี้ยอาจจะต้องระวังโทษปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาท หรือหากทำเพื่อการค้าเนี่ยก็มีโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 4 ปี หรือปรับตั้งแต่100,000จนถึง 800,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ จะเห็นว่าโทษของการละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควร ผมเข้าใจว่านักดนตรีที่เขาตั้งใจสร้างเพลงขึ้นมา เขาก็ไม่อยากถูกคนเอาไปใช้โดยเขาไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรเลย